ทางอีสาน จุลภามวิวัฒน์เฟิร์น
101ใช่ไหมคะ
หัวหน้าพรรค ไปที่ร้อยเอ็ด ตกลงได้ชื่อแล้วนะ ที่เป็นกรณีคนละครึ่งแต่ของเพื่อไทย
ค่ะ
70-30 รัฐออกให้ 70ประชาชนออก 30 เพราะเชื่อว่าที่คนละครึ่งใช้กันไม่หมดเพราะประชาชนไม่มีเงิน
ไม่มีเงินเติม
ขนาดคนละครึ่งยังไม่มีตังค์เลย
ใช่เงินเหลือค่ะ
เหลือ ก็เลยออกนโยบาย 70-30 คุณจุลพันธ์เมื่อวานนี้ใช้คำว่านโยบายคนละค่อน
อ๋อมีชื่อแล้วนะ
เงินช่วยเหลือที่ดีกว่าคนละครึ่ง
ค่ะ
ด้วยการใช้นโยบายคนละค่อน คนละค่อน จริงๆมันไม่ใช่คนละค่อนนะ มันต้องรัดค่อนประชาชนหน่อยอะไรอย่างนั้นน่ะ
อาใช่ใช่ค่ะใช่
ถูกไหม นี่ฮะมีเสียงบางช่วงบางตอนไหม ไม่มีเหรอ ไหนเฟิร์นอ่านซิ
นี่คุณจุลพันธ์บอกว่าคือโครงการเงินช่วยเหลือที่ดีกว่าโครงการคนละครึ่งจะใช้นโยบายคนละค่อนมาทดแทนค่ะก็อยากให้ไว้วางใจเลือกพรรคเพื่อไทยเข้าไปเป็นรัฐบาลให้เดินหน้าช่วยเหลือประชาชนได้อย่างต่อเนื่อง
ท่านผู้ชม ตัดกลับมา ผมย้อนกลับไปมีนโยบายซึ่งผมถือว่าจริงๆวันที่คุณสิริกัญญากับคุณสุภจีมาเนี่ย มันมีนโยบายสำคัญด้านเศรษฐกิจ
ค่ะ
และสวัสดิการรัฐ มันจะโยงมาจากที่เกี่ยวข้องกับคนละครึ่งคนละค่อน หรือจะเป็นอะไรก็ตามทีให้จำไม่ได้ช่วยทบทวนมาหน่อย เอาของคุณสุภจีก่อนไหม เกี่ยวกับเรื่องกรณี ผู้สูงอายุใช่ไหม อายุ60 ปีขึ้นไปเนี่ย ถ้ามีรายได้ต่อ อายุ60 ปีนอกจากกระตุ้นการจ้างงานคนสูงอายุ
ค่ะ
กระตุ้นการจ้างงานคนสูงอายุถ้าจ้างงานคนสูงอายุเนี่ย มาหักลดหย่อนภาษีได้เพิ่ม หมายความว่าถ้าคุณจ้างคนวัยยังไม่สูงอายุไม่ถึง60
ค่ะ
เวลาเงินเดือนเนี่ยค่าจ้าง คุณมาหักภาษีเป็นรายจ่ายปกติ
คือหมายถึงองค์กรผู้ประกอบการนะคะ
แต่ถ้าเป็นกรณีของรัฐบาลภูมิใจไทยเนี่ยถ้าจ้างผู้สูงอายุ ใช่ไหมพี่จำไม่สลับใช่ไหม เอามาหักค่าใช้จ่ายได้เท่าตัว
ค่ะ
เป็นว่าจ้าง 30,000 เอามาหักค่าใช้จ่ายได้ 60,000 บริษัทก็จะเสียภาษีลดลงไง
อาค่ะจูงใจนะ
รวมถึงกรณี ถ้าสูงอายุเนี่ย เงินเดือนเท่าไหร่อย่างไร เสียภาษีครึ่งเดียว
ค่ะไม่ต้องเต็มฐานภาษี
ไม่ต้องเต็มไหม อย่างพี่เนี่ยพอเข้าสู่ปีนี้ คงไม่ทันใช่ไหม
<laughs>
จ่ายภาษีไอ้เงินก้อนแรกนี่ครึ่งเดียวนะ อันนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นการแข่งกันเรื่องนโยบายโดยแท้ฟังท่านสุปจี
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มคนสูงวัยนะคะคุณสรยุทธกับแต้มน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้
เข้าเกณฑ์แล้วฮะ
<coughs> กลุ่มคนสูงวัยเนี่ยเรามองว่าประเทศเราเนี่ยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้มันอยู่ตรงนี้อยู่แล้วสิ่งที่เราทำก็คือว่ามีนโยบายว่าถ้าบริษัทจ้างคนสูงวัยคนมีอายุเพราะว่าคนสูงวัยอายุมากกว่า 60 ปีเนี่ยใน workforce ในแรงงานของเราวันนี้นะคะตามตัวเลขเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 52-53% เพราะฉะนั้นเนี่ยเขายังทำงานอยู่แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ถูกคนที่จ้างงานอาจจะไม่ได้มีความตั้งใจอยากจะจ้างคนอายุเยอะๆอย่างต่ำอย่างคุณสรยุทธใช่ไหมคะอยากจะจ้างอย่างจากคุณสิริกัญญาอย่างเงี้ยเราก็เลยมี incentive ให้ว่า
สำหรับคนที่จ้างคนสูงอายุ
ใช่เขาสามารถจะลดหย่อนภาษีได้2เท่านะคะแต่ว่าไม่เกิน 30,000 บาท ต่อเดือนสำหรับ
อ๋อต้องหมายถึงไม่เกิน 30,000 บาทต่อเดือนของ
<coughs> รายเงินเดือนของคนที่เราจ้างไงคะ
อ๋อไม่ใช่ว่าไปจ้างคนเงินเดือน100,000อย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
ถ้าเกิดเงินเดือนไม่เกิน 30,000 หักภาษีเอาเนี่ยรายจ่ายปกติหักรายจ่าย 30,000 ก็เป็นหักได้
2 เท่า
60,000 คือไม่เกินเพดาน
ค่ะ
30,000
ถูกค่ะ
ไม่จำกัดคนใช่ไหม
ใช่ค่ะไม่ค่ะ
ก็คือจะกระตุ้นให้บริษัทห้างร้านต่างๆจ้างคนสูงอายุ
ใช่ค่ะและก็ในมุมของคนสูงวัยเองเนี่ยเขาต้องใช้เงินอย่างจำกัดมากๆสิ่งที่เราทำก็คือว่าถ้าไม่เกินรายได้ไม่เกิน1ล้าน 1.5 ล้านบาทต่อปีเราให้เขาเสียภาษีครึ่งเดียวไม่ต้องเสียภาษีเต็มเพื่อที่ว่าเขาจะได้พอมี ลมหายใจเอาไปเก็บไปทำอย่างอื่นที่มันมีความจำเป็นกับชีวิตแล้วก็ในมุมของคนสูงวัยเนี่ยเราก็จะมี <coughs> โปรแกรมที่ช่วยดูแลเพราะว่าคนสูงวัยตามสถิตินะคะใน10คนเนี่ยจะต้องมีคนดูแลอยู่1คนก็เลยมีโครงการที่ดูแลเราเรียกว่าพยาบาลชุมชนโดยที่พยาบาลชุมชนในประเทศเราเนี่ยอย่างน้อยมี1คนต่อ1ชุมชนเป็นการกระตุ้นการจ้างงานในวิชาชีพพยาบาลด้วยแล้วก็ให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเอา ทักษะของเขาไปช่วยคนสูงวัยดูแลในชุมชนนั้นก็ให้ชุมชนดูแลกันเองลักษณะอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ยคนสูงวัยก็จะได้มีคนดูแล
ถ้าถามผมว้าวนะ
ค่ะ
คือ กระตุ้นให้บริษัทห้างร้านต่างๆผู้ประกอบการเนี่ยคุณจ้างคนสูงวัย
ค่ะ
เพราะเขาจะได้เปลี่ยนจากภาระเป็นพลัง
มีรายได้ด้วย
ถูกไหม ค่าคุณเงินเดือนสมมติคุณจะจ้างเขา100,000ก็ได้แหละแต่ว่าไอ้100,000เนี่ยมาหัก2 เท่าไม่ได้หรอก แต่คิด 30,000นึกออกใช่ไหม ไม่เกิน 30,000 บาทเนี่ย เอาเป็น ค่าใช้จ่ายหักได้2 เท่า เพื่อจะให้บริษัทห้างร้าน ไปจ้างคนสูงอายุ
ค่ะ
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
อันนี้สำคัญกับในปีคนสูงวัยเนี่ยอันนี้ผมฟังแล้วว้าว ตัวเองด้วย
อืม
ปีหนึ่งไม่เกิน1.5 ล้านถูกไหม
ค่ะ
ปีหนึ่งไม่เกิน1.5 ล้านเดือนหนึ่งรายได้ก็ประมาณ 125,000 เดือน 125,000 จริงๆคงไม่ถึงหรอกเพราะมันคงมากกว่านี้เพราะมันต้องหักค่ารถหย่อนอีก
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
เอาเป็นว่ารายได้สุทธิเนี่ย1.5 ล้าน สมมติตีซะว่ามีรายได้เดือนละ150,000 1.5 ล้าน มันน่าจะอยู่ภาษีเท่าไหร่ 15% ไหม 15% ป่ะ
น่าจะใช่ใช่ค่ะประมาณ 15%
15% ล้านหนึ่งก็เท่าไหร่นะ 150,000ตีซะว่า150,000สมมติ 10% แทนที่ผมจะเสียภาษี100,000กรณี 10% นะ เสีย 50,000
อืม ลดลงมาเยอะเลย
ข้าพเจ้าได้สิทธิ์ทันที
ครึ่งเดียวเองครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ว้าวว่ะ ว้าวในแง่ที่เรามองในมุมว่าผู้สูงอายุนะ
ค่ะ
ถูกไหม
ใช่ค่ะ
ก็จะเปลี่ยนให้เขาเป็นพลัง
อา
และสังคมไทยยังขาดผู้สูงอายุ
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่สังคมไทยผู้สูงอายุเยอะว่าแรงงานเนี่ยเติบโตไม่ทัน ก็ยังทำงานได้ทำไมถึงไม่ใช้
เพราะเกษียณ60ปีเนี่ยหลายท่านยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะยังมีไอเดียดีๆทำงานได้
ถูกต้อง นี่ไง เห็นไหม วิธีเอามานำเสนอแบบนี้มันเห็นภาพ เอาฝ้าของพรรคประชาชนมีอะไรนะจำไม่ได้ ฮะ ช่วยคิดดิ เอาฟังดูซิ คุณสูงอายุอะไรคุณมีไหม
จริงๆของ
ไอ้ที่จ้างงานเลยเนี่ย
สูงอายุเนี่ยเราก็มีเรื่องของ นอกจากเรื่องของสวัสดิการนะคะที่จะให้ผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 1,000 บาทในปีแรกเนี่ยแล้วก็ 1,500 บาทในอีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยแต่ว่าเราก็จะมีมาตรการการดูแลผู้สูงอายุเหมือนกันเราก็จะเป็นคูปองเหมือนกันที่จะ ให้กับตัวผู้สูงอายุนี่แหละที่จะให้เอาไปจ้างนักบริบาลที่ เรียกว่า caregiver เนาะอาจจะไม่ใช่พยาบาล ตัว caregiver เนี่ยก็สามารถที่จะ มาให้บริการแล้วก็ได้เงินกลับไปนะแล้วก็จะเกิดทำเต็มรูปแบบ full time เนี่ยก็น่าจะถึงประมาณ 15,000 บาทต่อเดือนสำหรับคนที่จะมีอาชีพใหม่ตอนเป็นคูปองเนี่ย
คือดูแลผู้สูงอายุ
ใช่ค่ะเพราะมันเป็นคูปองเนี่ยมันไม่ได้จำกัดแต่เฉพาะนักบริบาลในชุมชน แต่ว่า ธุรกิจที่ดูแลผู้สูงอายุตอนนี้เนี่ยมีหลายธุรกิจเลยนะคะที่จัดหาคนไปดูแลผู้ป่วย ติดบ้านติดเตียงที่บ้านเนี่ยนะคะก็จะสามารถที่จะมารับคูปองตรงนี้ก็ได้ หรือท้องถิ่นที่ให้บริการตรงนี้เนี่ยก็มารับคูปอง ตรงนี้เนี่ยไปให้บริการได้ มันก็จะเกิดเป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผู้สูงอายุ ซึ่งก็จะเข้ากับสังคมผู้สูงวัยไปด้วยนะคะแล้วก็เป็นเกิดอาชีพใหม่ๆ
สังคมสูงวัย
เกิดการจ้างงานใหม่ๆ เกิดขึ้น โดยที่รัฐก็จะช่วยออกส่วนหนึ่งนะคะประมาณ 8-16 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ค่ะ
ของพรรคประชาชนก็จำไม่ได้ที่มันเชิงนโยบาย อะไรวะ คนละครึ่งหวยใบเสร็จใช่ไหม
มีหวยใบเสร็จ
คนละครึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าทุกพรรคการเมืองใช้
เพราะพรรคประชาชนบอกว่าอะไรดีก็เอามาทำต่อได้ค่ะ
พรรคเพื่อไทยเขามีคนละค่อน
ค่ะ
ของภูมิใจไทยเขาพลัด
70 30 50 50
50 50 บวกกับ6 40 4 60 40 เป็นกรณีของถ้าเป็นคนอยู่ระบบภาษี
ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็มีคือเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยปีนี้เศรษฐกิจจะตกมาก
ค่ะ
GDP ตก ไม่ว่าพรรคไหนก็ต้องเข้ามากระตุ้น เท่าที่ฟังดูเนี่ยสามพรรคหลักใช้เหมือนกันหมดแล้ววิธีโมเดลนี้
ค่ะ
ซึ่งมาจากพลเอกประยุทธ์เดิม
ค่ะใช่ค่ะ
ถูกไหม อาจจะนี้ของพรรคประชาชนเขามีหวยใบเสร็จ เติมเข้าไปว่าเข้ามากระตุ้น ในส่วนของร้านค้ารายย่อยต่างๆขณะที่พรรคภูมิใจไทยเขาบอกว่าจะขยายบัตรคนจน นอกจากซื้อร้านธงฟ้าให้มาซื้อร้านในโครงการคนละครึ่งพัดเนี่ยมันก็จะ มีการเปรียบเทียบกันอย่างนี้กับอีกอันหนึ่งเรื่องอะไรนะ คนละครึ่งซื้อของ Made in Thailand น่ะ ใช่ไหม ตัดมาไหม หมายความว่ายกตัวอย่างเช่นแอร์ตู้เย็นเนี่ยหลายคนจะไม่รู้นะ
ค่ะ
เรานำเข้า เพราะมันถูก ก็ปรากฏว่าจะให้สภาอุตสาหกรรมรับรองเลยว่าผลิตภัณฑ์ไหนเนี่ย Made in Thailand
ค่ะ
หมายถึงทั้งแรงงานถึงการผลิตชิ้นส่วนต่างๆเป็นสินค้า Made in Thailand อาจจะมีกำหนด5ไปซื้อรัฐจ่ายให้ครึ่งหนึ่ง เขาเรียกว่า ซื้อของ Made in Thailand คนละครึ่ง อันนี้เนี่ยแบบของพรรคประชาชน มันก็ได้เปรียบเทียบกันแบบนี้